มึงดูแลเพื่อนมึงยังไงมึงดูแลเพื่อนมึงดีหรือเปล่ามึงไม่ดูแลแฟนกูแค่นั้นแหละ มึงไม่ดูแลแฟนกูแค่นั้นแหละเพราะผมคุยกับกระติกครั้งสุดท้ายคือวันที่เจอร่างน้องโม ผมถามว่าทำไมกระติกไม่ดูแลโม มันบอกว่าเธอฉันจะดูแลมันยังไงมันไม่ใช่เด็ก 2-3 ขวบนะฉันก็อยากจะนั่งสวยนั่งตากลมของฉันสิคำนี้ทำให้ผมไม่คุยกับมันอีกเลยอ่ะ
คำนี้มันพูดไม่ได้ พูดได้ไงอ่ะ
มัน คือเด็ก 2-3 ขวบ อะไรมันไม่เกี่ยวว่าเด็ก 2-3 ขวบเว้ยมันเกี่ยวว่ามึงดูแลเพื่อนมึงยังไงมึงดูแลเพื่อนมึงดีหรือเปล่ามันไม่เกี่ยวเลยว่าเด็ก 2-3 ขวบจะต้องมานั่งดูมันตลอด24ชั่วโมงจะต้องมานั่งดูมันตลอด คือมันไม่ใช่อีกอย่างผมเป็นผู้จัดการ
อือฮึ
นั่นแหละพี่
อืม
ผม
ใครพูดคำนี้นะ กระติก
กติกพูดว่าแบบ เราจะไปดูมันตลอด24ชั่วโมงได้ยังไงมันไม่ใช่เด็ก 2-3 ขวบอะ คือคำนี้มันทำให้ผมแบบจี๊ดเหมือนกันแบบผมถามว่าแล้วโมตกไปตอนไหนบอก มันตกไปตอนไหนไม่รู้เราไม่ได้ไปมองมันตลอดเวลานะเว้ยเบิร์ดอะไรอย่างเงี้ย มึงไม่ดูแลแฟนกูแค่นั้นแหละเพราะผมคุยกับกติกครั้งสุดท้ายคือวันที่เจอร่างน้องโม ผมถามว่าทำไมกติกไม่ดูแลโม มันบอกว่าเธอฉันจะดูแลมันยังไงมันไม่ใช่เด็ก 2-3 ขวบนะฉันก็อยากจะนั่งสวยนั่งตากลมของฉันสิคำนี้ทำให้ผมไม่คุยกับมันอีกเลยอ่ะ
คำนี้มันพูดไม่ได้ พูดได้ไงอ่ะ
มัน คือเด็ก 2-3 ขวบ อะไรมันไม่เกี่ยวว่าเด็ก 2-3 ขวบเว้ยมันเกี่ยวว่ามึงดูแลเพื่อนมึงยังไงมึงดูแลเพื่อนมึงดีหรือเปล่ามันไม่เกี่ยวเลยว่าเด็ก 2-3 ขวบจะต้องมานั่งดูมันตลอด24ชั่วโมงจะต้องมานั่งดูมันตลอด คือมันไม่ใช่อีกอย่างผมเป็นผู้จัดการ
อือฮึ
นั่นแหละพี่
อืม
ผม
ใครพูดคำนี้นะ กระติก
กติกพูดว่าแบบ เราจะไปดูมันตลอด24ชั่วโมงได้ยังไงมันไม่ใช่เด็ก 2-3 ขวบอะ คือคำนี้มันทำให้ผมแบบจี๊ดเหมือนกันแบบผมถามว่าแล้วโมตกไปตอนไหนบอก มันตกไปตอนไหนไม่รู้เราไม่ได้ไปมองมันตลอดเวลานะเว้ยเบิร์ดอะไรอย่างเงี้ย